ค่ำคืนนี้ไทยรัฐทีวีจะปูพื้นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงแนวทางการแก้ไขจากมุมมองของพ่อมดไอทีมาฝากทุกท่านด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลายเป็นข่าวที่ฮือฮาในปัจจุบันนี้ก็คือกรณีที่เด็กมัธยมต้นครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีเลือกที่จะซื้อบริการเสริมของค่ายมือถือค่ายหนึ่งในการที่จะซื้อไอเทมของเกม Cookie รัน นะครับแต่ว่าด้วยความที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่าหรือเพราะความประมาทซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เบื้องต้นไว้แบบนี้เนี่ยนะฮะทำให้สุดท้ายครับบิลรอบเดือนพฤษภาคมนั้นตัวเลขสูงกว่า สองแสน บาทกลายเป็นหนี้แบบไม่รู้ตัวดังนั้นค่ำคืนนี้ครับมีรายงานพิเศษให้คุณผู้ชมได้ติดตามพร้อมกันครับ
คุกกี้ รันเป็นหนึ่งในเกมยอดฮิตของสมาร์ทโฟนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในขณะนี้ โดยความสนุกของเกมอยู่ที่การทำคะแนนแซงหน้าเพื่อนๆในเกมได้ หลายคนจึงยอมลงทุนแลกเงินซื้อเพชรและไอเทมในเกม มาเพื่ออัปเกรดให้ตัวละครในเกมนั้นสามารถทำคะแนนได้สูงขึ้น เช่นเดียวกับกรณีของเด็กชาย เอ วัย สิบสอง ปี ที่เล่าว่าตนเองเริ่มเล่นเกมมาได้กว่า สอง เดือน และที่กดซื้อเพชรในเกมอย่างไม่ยั้งมือ เพียงเพื่อต้องการที่จะเอาชนะเพื่อนได้ โดยไม่รู้ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายตามมาสูงกว่า สองแสน บาท และยอมรับว่ารู้สึกเสียใจกับความรู้เท่าไม่ถึงการ โดยอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆที่เล่นเกมในโทรศัพท์มือถือให้ระมัดระวังมากขึ้น
ประมาณ สองสามเดือน ประมาณจากเดือนเมษาครับ ก็เล่นมาเรื่อยๆ จนดูวิธีการใน YouTube มา ผมเลยลองทำ ทำแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ ก็ซื้อแบบคลิกเพชรเงี้ย แล้วไม่รู้ว่ามันเสียตังค์อะเพราะนั้นก็คลิกไปเรื่อยๆ คลิกไปแล้วก็อัพตัวเล่นไปเรื่อยๆครับ
ทำไมถึงอยากทำไมถึงอยากได้เพชรเอ่ย
เหมือนเราจะได้ไปแข่งกับเพื่อนละ เราไม่น่าทำด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการครับ
ในขณะที่นางสาวสิริมาอุ้ยศรีคูณ พี่สาวของผู้เสียหายระบุว่าปกติแอปพลิเคชันที่โหลดมาในโทรศัพท์จะเป็นแอปฟรีที่ไม่เสียเงินและไม่มีค่าบริการ รวมไปถึงเกม Cookie Run ที่น้องโหลดมาเล่นก็โหลดมาฟรีเช่นเดียวกัน แต่สิริมาต้องตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นบิลค่าโทรศัพท์เรียกเก็บเงินที่สูงผิดปกติ จึงรีบติดต่อและสอบถามไปยังเครือข่ายโทรศัพท์ที่ใช้บริการอยู่ และได้รับคำตอบว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นการกดซื้อไอเทมและเพชรในเกมจริง
คือเริ่มแรกเลยอะพอเปิดเจอบิลที่มันสูงอย่างเงี้ยก็เลยตกใจ ก็เลยไปกับแม่ที่ที่ที่โรบินสันที่ห้างมันจะมีศูนย์เทเลวิทอยู่ที่นั่น หนูก็เลยไปติดต่อว่าเออพี่ค่าใช้จ่ายมันสูงอย่างเงี้ยมันมันคืออะไรเขาก็เลยเช็คให้เขาก็บอกว่าเป็นยอดจริงนะน้องคือว่ามันเป็นการซื้อเพชรการเล่นเกม Cookie Run อะไรเงี้ยค่ะหนูก็ถามว่าแล้วแล้วมันคือยังไงอะพี่คือตรงเนี้ยเช็คแล้วน้องเล่นจริงต้องจ่ายน้องน้องซื้อจริงๆน้องเล่นจริงๆอะไรเงี้ยค่ะหนูก็บอกโอ้พี่แล้วเงินเยอะขนาดเนี้ยหนูจะไปเอาที่ไหนมาจ่าย อยากจะฝากบอกให้ดูแลค่ะ ดูแลบุตรหลาน เพราะว่าตอนนี้สื่อ ไอที โซเชียล อะไรเงี้ย มันเข้าถึง เอ่อ เด็กๆเยอะค่ะ ก็คือมัน มันเข้าถึงได้ง่ายอะค่ะ โดยที่เด็กไม่รู้บางครั้งเนี่ย มันจะเป็นภาษาอังกฤษอะไรเด็กก็ไม่ค่อยได้สนใจอ่านไม่ออกบ้างอะไรบ้าง ก็กดไปให้มันผ่านๆเพื่อให้ได้เล่นอย่างเงี้ยค่ะ มันอันตรายตรงเนี้ยค่ะ ให้ระวังระวังนิดนึง
ครอบครัวของผู้เสียหายยังฝากบอกอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ที่ดีให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองอีกหลายครอบครัวรวมไปถึงผู้ให้บริการมือถือว่าจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยอีก สุดปรีดามหายศข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน